ไหนเฮ้ย เดี๋ยวพร้อมกับสี่ล้อได้ด้วยอ่ะ
เออ
ไหนพี่ไปดิ เออโอเค โอ้ยตัดแบบนี้ก็ได้อ่ะโห ผมแซมวิ่งครับ ของคูโบต้าเลยอ่ะพี่ โอ้จะพามาดูครับเป็นรถตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าของคูโบต้าเลยครับ โอ้โหมีบังคับแบบนี้แล้วอ่ะ ทุกคน โอ้โหตกใจหมดเลย เป็นสี่ล้อครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ของคูโบต้านะครับ บังคับมาเลยอ่ะ ไปดิ เป็น robot ครับ
ที่มาแนะนำไปมันมันเครื่องยนต์กี่ซีซีหรือว่าอะไรยังไงอะ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะ
เบนซินสองจังหวะ
สามจุดแปดห้าแรง
กี่แรงนะพี่
เบนซินสองจังหวะ
สามจุดแปดห้า
สามจุดแปดห้า ข้าวแรงครับ
เดี๋ยวดิ
ขับเคลื่อนโมเมนจังหวะนะพี่
เอ
สองจังหวะ
อาร์ ซี ห้าหนึ่งศูนย์
มันมันยกขึ้นยกลงยังไงอ่ะ มันปรับ
มัน มันปรับไปตัดได้สามระดับ
ปรับตัว
มันปรับตัวนี้เนี่ยครับ
อ๋อปรับด้วยมือใช่ไหม
อัตโนมือ
ลงมืออยู่ครับ อ่าปรับขึ้นปรับลงได้ครับ ปรับใบมีดนะ
ประมาณห้าสิบเซนครับ
ที่ระยะการบังคับอ่ะได้กี่
อ่า
เอ อาร์ ซี ห้าศูนย์หนึ่ง
จริงๆมันได้ร้อยเมตรครับ
ร้อยเมตร
แต่ว่า
โอ้โหโรบัต
เขาแนะนำให้อยู่ที่สามสิบ
ถือว่า ลงตัวสุดๆครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะ สวยจัดเลยครับทุกคน
จะไปแนวโน้น
ไปพี่เดี๋ยวตัดให้ดูหน่อย
ใช่ครับ
ที่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอขับให้ดูนะทุกคน
อันนี้เดินหน้าใช่ไหมครับใช่
สาย
ถอยหลังได้อันนี้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายดีกว่าแต่เราต้องบังคับ
ถ้าเร่งนะพี่เร่งตรงไหนอ่ะ
ขาไว้เลยนะ
เออพี่เอเบาๆเลยโอ้โห รถเขาจะพังเลย ไปตัดหญ้าให้ดูนะครับ มาแล้วครับคูโบต้าแล้วตัดหญ้าครับโอ้โห เป็นไงครับทุกคน ถือว่าอยู่ในร่มนี้ก็ตัดหญ้าได้ครับ ตัดหญ้าในสนามหน้าบ้านนี่สบายๆนะครับผม พี่เอก็เดินไปเดินมา แต่ตอนนี้หญ้าก็เตียนหมดแล้วครับ เป็นไงครับทุกคน
ล้อที่ล้อหลังคือล้อตรงเองไงล้อล้อหน้า อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นขับแบบเขาเรียกไงเลี้ยวพร้อมกันสี่ล้อไง
เออได้
อ๋อเลี้ยวพร้อมกันสี่ล้อก็ได้เหรอ ไหนเฮ้ย เลี้ยวพร้อมกันสี่ล้อได้ด้วยอ่ะไหนพี่ไปดิ เออโอเค โอ้ยตัดแบบนี้ก็ได้อ่ะโห ให้ดูดิ เฮ้ยทุกคนดูดิ เออว่ะไปได้แบบทุกแนวเลยอ่ะเลี้ยวพร้อมกันก็ได้อ่ะ เฮ้ย ดูดิครับทุกคน เออ เออว่ะ หยุดเดี๋ยว สุดยอด ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ